โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมนานแรงไปไหมล่ะ แรงไปหน่อยเท่าเทละกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะก็ใครที่อยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมคอมเมนต์เล่นๆหัวกันก็ได้นะผมเป็นคนขี้เล่นนะผมนะบางทีก็เล่น ไม่เคยเล่นขี้ไม่เคยอะจะอ้วกมันเถอะ เดี๋ยวจะว่าผมเล่นขี้ไม่ได้นะผมไม่เล่นนะครับผมนะไปดูเกมกันนะครับผมจาก part ที่แล้วเราจะให้เจ้าแคทมาแล้วกันนะผมนะ part ที่แล้วเราอะไรมันขึ้นอะไรข้างล่างเนี่ยฮะ เมื่อคืนนี้อย่างข้างล่างเนี่ยบักฮานี่แม่ โทษครับผม เอาออกเลยจาก part ที่แล้วเราย้ายมานะตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็เป็นงานทำลานจอดรถตรงข้ามกับฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นบริษัท ที่ ส่งกระแสไฟฟ้าแล้วกันนะผมเราก็ได้เกียรตินะผมมาทำงานกับเขาแล้วกันนะผม ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นเกียรติอย่างสูงเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เวลา5 โมงแล้วนะผมเดี๋ยวมาถึงก็กินข้าวเลยแล้วกันนะผม <laughs> ใครเขาจะจ้างวะแม่งมาถึงล่อข้าวเขาก่อนเลยอ่ะไม่ได้ครับผมมาถึงต้องทำงานก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราไม่มีรถ เขาเรียกว่ารถเป็นรถไอ้นี้นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราไม่มีรถดัมนะครับเดี๋ยวผมไปหารถดัมก่อนแล้วกันนะคือผมอยากได้เป็นดัมหัวลากมากๆเลยนะครับ คือมันไม่มีอ่ะท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงกันครับมันกับบ้านบอมี่อ่ะเนาะกับบ้านบอมี่อ่ะสิจังไดเหรอเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องใช้รถที่เรามีอยู่แล้วกันนะผมนะเดี๋ยวผมจะหารถดัมก่อนแล้วกันนะครับคันไหนที่เรายังไม่ได้ใช้บ้างวะ ไม่ต้องแล้วเอาแม่งคันนี้แหละเอาคันนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยคันนี้คันนี้คันนี้ คันนี้เลยคันนี้เลยเนี่ยคันนี้เลยเนี่ย เช่าไปนะผมเสียไปทั้งหมด 2,400 นะครับ มันเศษเงินนะเนาะท่านผู้ชม มันเศษเงินมากๆเลยนะครับ 2,400 เนี่ย <laughs> คือแบบงานในเกมนี้มันหาง่ายมากครับเอ้ยเงินนะครับผมพูดผิด คือตอนนี้เราอยู่ โอ้โหเชี่ยผมอยู่อย่างไกลเลยท่านผู้ชม ผมอยู่โคตรไกลเลยอ่ะ เราจะขี่รถไปไหมเดี๋ยวผมขี่ไปดูสะพานตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพาไปดูสะพานเดี๋ยวขี่ไปถึงสะพานก็พอนะครับ คือมันไกลมากอ่ะ สวัสดีครับลูกนี้ครับสวัสดีครับนี่ครับผม เดี๋ยวขี่ไปถึงสะพานก็พอนะครับขออนุญาตแซงนะพี่นะ ขออนุญาตแซงแล้วกันนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตละกันเนาะ ขออนุญาตละกัน อืด โอ้นบ้านอน เฮ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วอันนี้ไม่มีแล้วอันปู้ปู้ไม่มีแล้ว ไหนอะสะพานอยู่ไหนอะสะพานอะ ฮะสะพานผมอยู่ไหนอะไอ้นี่ก็ด็อกแดกด็อกแดกทั้งวันนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวไปดูสะพานนะครับเดี๋ยวไปดูสะพานแล้วกันนะครับว้ายอุ้ยอุ้ย รอดรอดผมรอดได้ไงเนี่ยผมรอดได้ไงท่านผู้ชม ผมรอดได้ไงเนี่ยผมรอดได้ไงเนี่ยปะท้อเดี๋ยวปะทบเดี๋ยวพอเดียมเลย นี่ไงสะพานนะเป็นเขื่อนสัตว์น้ำแล้วกันนะอู้น่ามาท่องเที่ยวมากเลยอ่ะ อู้น่ามาเที่ยวมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะดูว่า โอ้พาผู้สาวมาเที่ยวนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตจอดหน่อยแล้วกันเนาะขออนุญาตจอดหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วไงก็ขออนุญาตหน่อยแล้วกันนะมาครั้งแรกนะครับผม อ้าวแม่ง เกรงใจคนข้ามถนนหน่อยดิวู้อุ้ย โอ้น้ำโอ้โหน้ำมึงท่วมเมืองแล้วมั้งไหลแรงขนาดนี้นะ โอ้โหแล้วดูมันยังใหญ่เลยท่านผู้ชม แล้วผมปีนลงได้ปะเฮ้ย ว้าฮ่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 าผมจะฆ่าตัวตายผมจะฆ่าตัวตาย โดดจ้าโอ้โอ้โอ้พี่ดำโอ้โอ้ โอ้โหมึงตกตึกกี่ชั้นเนี่ยมึงรอดได้ไงเนี่ยปะโถ เดี๋ยวพี่ดำมึงรอดได้ไงวะเนี่ยบักโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวถอดหมวกเท่าแล้วอุ้ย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  อุ้ยใส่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 โอ้ยอย่าหาถอดกระไพอีกเด้อ พี่ดำอย่าหาถอดกระไพอีกเด้อ ไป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 ทำงานดีกว่า โอ้ยอย่าไปหาถอดกระไพอีกเด้อพี่ดำเด้อ บ้าจริงเลยเชียว ไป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 ทำงานกันดีกว่านะครับผม ทำงานคือเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมเคยออกมาทำงานแถวๆนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับโอเคผมจะ warp ไปเลยแล้วกันนะครับผมเป็นครั้งแรกใช่เปล่า warp แม่งเลย warp มาหน้างานเลยแล้วกันเนาะ จึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับผม warp มากันได้เลยถึงแล้วโหไวเหมือนโกหกนี่ไงหน้างานของเรา นี่เลยนี่เลยตรงพุทธบทนี้เลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม มาแล้วเดี๋ยวมึงจะถอยเข้ามาเลยนักหนาเนี่ย เดี๋ยวผมต้องอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันต้องโยนดินก่อนแล้วกันนะครับโยนดินกองก่อนแล้วกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลย โยนดินกองก่อนแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวรู้กันครับผสมจริงนะท่านผู้ชม เอา เงียบเอาละเริ่มงานแล้ว ไปดินรู้สึกแข็งๆวะนะ เป็นงานเคลียร์ริ่งนะครับผมให้แบบว่า ให้พื้นที่มันสวยอะท่านผู้ชมให้พื้นที่มันเรียบๆนะครับผม ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ โอ้โหแล้วดูมันดึงเข้ามาอย่างช้าเลยน่ะ โอ้โห มันดึงมาอย่างช้าเลยท่านผู้ชม โอ้ทำไมรถมันช้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว ฮะผมคิดไปเองเหรอวะมันช้าจริงปะ เฮ้ยมึงเดี๋ยวเอาใหม่นะมันช้าจริงวะเนี่ยลองทำงานดิหรือว่ามันปกติวะท่านผู้ชม แต่เมื่อก่อนผมขับมันเร็วกว่านี้นะไม่ใช่เหรอวะ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ยฮะ แมนบ่ได้มันคือบ่ได้นะเว้ยเป็นมุมแรงบ่ลูกพี่เฮ้ย โอ้โหโดนแต่มือโดนแต่ผมเดี๋ยวมันดึงแบบนี้ดิ อ๋อ ดึงแบบนี้นี่เอาฟันจิกเอานะครับ นี่เอาฟันจิกแบบนี้นะครับ คือ กองไว้นะท่านผู้ชมนะตามจริงเอารถไถมาดันจะดีกว่าบ้างเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่รถไถดันไม่ได้เดี๋ยวมันแข็งเนาะ เดี๋ยวมันแข็งนะครับดูกระดับไม่คูแม่งยังขุดจะไปเข้าเลยนะ โอ้ มันก็ช้าเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไรครับผมกินชั่วโมงครับนะ <laughs> กินชั่วโมง มันแมนวะนะมัน กินชั่วโมงโอ้โห มาลูกพี่มา คือดูภายนอกกันบ้างแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ ดูก่อนครับผม เอา ภายนอกมันเร็วไหมว่าเร็วอยู่นะภายนอกนะ แต่ภายในมันดูช้ามากเลยอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาดีเอาดีหัวหน้าเอาดี งีดงีดเอาดีนะเอาดีนะ มาเดี๋ยวผมตักดินใส่น้ำแล้ว ปึ๊บมา โอ้โห โอ้โห อุ้มซะก่อนว่ะท่านผู้ชม มาวิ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  มา เดี๋ยวขับรถดำก่อน ปึ๊บนี่เป็นรถดำนะครับ เอาละท่านผู้ชม โอ้รถคันนี้มีซันรูฟด้วยนะเนี่ยโอ้ สุดยอดจัดอ่ะมีซันรูฟด้วย นี่เลยนี่ มีซันรูฟด้วยนะครับนี่ โอ้โห นี่คือบุ้งกีนะครับไม่ใครจะบุ้งกีหรือเปล่าครับนี่ บุ้งกีนะครับผมบุ้งกี เป็นแคลตนะครับผมเป็นแคลตแคทนะไม่ใช่แคลต อย่าไปหาเอิญพิษเด้อ โอ้แคทเซอร์บิล่านะครับผม 349F แล้วกันนะท่านผู้ชมนะครับตัวนี้แล้วกันนะครับผมเป็นตัว49 ตันนะครับท่านผู้ชมเป็นตัวโด่งดังเลยใช้ได้เลยนะครับนี่คันนี้แต่ว่าผมอยากได้เป็นโฉม next gen มากกว่าเนาะ โฉมใหม่นะครับผมอยากได้เป็นตัวนั้นมากกว่าท่านผู้ชมผมไม่อยากได้เลยตัวนี้ นะ <laughs> ถ้าตัวถ้า อะไรวะเนี่ย ผมอยากได้ตัวนั้นมากกว่านะครับถ้าได้ตัวนั้นนี่คือแบบจะดีมากนะครับนี่อันนี้ก็ถามว่าได้ตัวนี้ดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันก็ มันมีโฉมใหม่มาแล้วก็ให้โฉมใหม่หน่อยก็ได้จะเป็นไรเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮ้ยอะไรตกมาวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมสำหรับเฮ้ยบ้าเลย จะมาปิดคลิปอะไรเร็วขนาดนี้เดี๋ยว ขับแคลสแน่ เดี๋ยวดูขับมุมมองภายในกันบ้างเนาะท่านผู้ชมนะไปดูสมจริงนะครับ เงียบนี่เร็วมากเลยโอ้โห เร็วจัดเลยอ่ะ โอ้โห ดูการอุ้มของเขาอ่ะ โอ้โห ดูการอุ้มของเขาท่านผู้ชม นี่ เงียบโอ้โหดูการอุ้มของเขาอ่ะ ดึงอามาด้วย แล้วรถมึงถอยทำไมรถ ใจเย็นดิ โอ้โห จวดเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาดินไปขายนะท่านผู้ชม ดินไปขายด้วยแล้วกันนะ นี่ โอ้โหเป็นงาน ลอกดินครับอันนี้ไม่มีงานขุดนะครับอันนี้ ไม่ขุดนะครับไม่ขุดนะครับไม่ขุด ผมคิดว่าน่าจะเต็มแล้วนะกี่ตักวะเมื่อกี้เราใส่4ตัก4ตักเต็มครับท่านผู้ชมครับ4ตักเต็มนะครับโอ้โหคือแบบ โหดมากอ่ะ4ตักเต็มอ่ะ ไปเดี๋ยวไปขายดินกันก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ได้ขายหรอกเอาไปเทแถวนี้แหละนะครับผมเทให้ บ้านเดียวกันนะครับนี่เป็นไง คือเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าหน้างานตรงบริเวณนี้ก่อนหน้ามันเป็นยังไงฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเทดินก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เทไปเทไม่ได้หรอกโกหกไปงั้นแหละ โอเคครับเดี๋ยว part นี้ปิดไปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วครับผม ไม่มีกาแฟด้วยเหรอวะ ตรงบริเวณนี้ทำไมมีกาแฟด้วย ไหนดูดิมันมีกาแฟตรงไหนอ่ะมันผมเห็นมีลูกกาแฟอ่ะท่านผู้ชม อ๋อลูกกาแฟบริเวณตรงนี้ คือมันไว้ทำอะไรอ่ะ ไหน ไหนกาแฟตรงไหนวะ มันมีรูปกาแฟใช่ปะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่นะครับผมก็คือมันจะเป็นรูปมันจะเป็นแบบนี้นะสถานที่ มันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยก่อนที่ผมจะ มารับงานมันก่อนหน้านะมันเป็นแบบนี้นะแล้วกันนะผมเป็นป่ารกๆแล้วก็มีเหล็กมีอะไรเนี่ยนะครับผมนะก็แบบนี้เลยนะผมแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมสังเกตได้เลยว่ามันจะมีเหล็กนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้โห โอเคเจอ part หน้าแล้วกันนะผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ